เกิดอะไรขึ้นช่องสามเปลี่ยนนางเอกประกบคู่โป๊ปธนวัฒน์ประกาศเปลี่ยนตัวนางเอกเกิดอะไรขึ้นช่องสามเปลี่ยนตัวประกบคู่โป๊ปธนวัฒน์ในเรื่องพรหมลิขิตกระแสมาแรงแซงทางโค้งสุดๆสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตของผู้จัดหน่องอรุโนชาซึ่งเป็นภาคต่อในรุ่นลูกแต่พระนางของเรื่องยังคงเป็นคู่จิ้นโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานีเหมือนเดิมซึ่งโป๊ปพระเอกของเรื่องในภาคนี้ต้องเล่นเป็นสามคาแรคเตอร์และสำหรับบทของพ่อเรืองที่ก่อนหน้านี้วางตัวพระเอกเอาไว้คือตังเมเมธาวี ธีรลีกุลรับบทแม่เรียมลูกสาวพญาพิษณุโลกแต่ตอนนี้บทบาทของแม่เรียมได้เปลี่ยนตัวมาเป็นยิหวา ปรียากานต์หลายคนคาดว่าน่าจะเป็นเพราะสัญญากับช่องเก่าทำให้สาวตังเมชวดบทนี้ไปจากบุพเพสันนิวาสถึงพรหมลิขิตทางช่องสามผลงานผู้จัดหน่องอรุโนชาพานุพันธ์แห่งค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นนำแสดงโดยพระนางคู่ขวัญโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานีซึ่งนอกจากโป๊ปและเบลล่าแล้วยังมีนักแสดงชุดเดิมจากบุพเพสันนิวาสกลับมาสร้างสีสันกันครบทีมรวมถึงตัวละครใหม่ที่เปิดตัวมาเรียกเสียงฮือฮาอีกมากมายหนึ่งในนั้นมีน้ำฟ้าธัญพัฒน์รับบทเป็นแม่หญิงแพรจีนและยิหวา ปรียากานต์รับบทเป็นแม่หญิงเรียมมาสร้างสีสันอีกด้วยเริ่มกันที่น้ำฟ้าธัญพัฒน์ที่รับบทเป็นแม่หญิงแพรจีนลูกสาวของพญาโกษาธิบดีวงเล็บจีนชายชาติโยดมกับณัฐรินีกันสูตรรับบทเป็นคุณหญิงผ่องและมีพี่ชายเป็นพ่ออินหมื่นจันภูเบศรรับบทเป็นทัศนพลโดยเกี่ยวพันพี่ชายเป็นเพื่อนกับหมื่นมหาฤทธิ์วงเล็บธนวัฒน์ธนภูติลูกของออกยาวิสุทธิสาธรกับคุณหญิงกาลเกตวงเล็บเบลล่ารานีซึ่งจะเห็นหมื่นมหาฤทธิ์ตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันและแอบชอบเลยทำให้ไปเรียนทำอาหารที่บ้านหมื่นมหาฤทธิ์แต่แม่หญิงแพรจีนจะเป็นตัวจริงหรือเป็นไปได้แค่คนแอบรักส่วนปรียาการใจกันทะรับบทเป็นแม่หญิงเรียมในบทจะเป็นสาวจากเมืองพิษณุโลกคาแรคเตอร์จะเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงออกจะแก่นๆนิดนึงเรื่องนี้ลดอายุไปเยอะมากสิบกว่าปีในเรื่องจะเล่นเป็นเด็กทำให้เล่นยากประมาณหนึ่งและต้องมาเจอกับโป๊ปธนวัฒน์ถึงสามตัวละครเลยต้องมีการปรับตัวอาจจะสับสนในช่วงแรกๆแต่ก็ผ่านไปด้วยดี